สวัสดีครับ จากร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาตพามาไขข้อสงสัยเพื่อนๆนะครับ ที่ถามกันเข้ามาว่า STIHL MS หนึ่งแปดศูนย์ กับ STIHL MS หนึ่งแปดสอง ว่าในส่วนของ MS หนึ่งแปดสอง เป็นตัวใหม่ที่พัฒนามาจาก หนึ่งแปดศูนย์ หรือเปล่า จริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยอยู่คนละซีรีส์กันไม่หนึ่งแปดสอง ไม่ได้พัฒนามาจาก หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ก็คือในส่วนของ หนึ่งแปดศูนย์ ก็ยังเป็นรุ่นล่าสุดของ หนึ่งแปดศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ หนึ่งแปดสอง ก็จะเป็นในส่วนของอ่าซีรีส์ใหม่ gen ใหม่ เอาง่ายๆว่าซีรีส์ของอย่างยกตัวอย่าง หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ซีรีส์เขาเป็น หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ นะครับ ตามเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของ หนึ่งแปดสอง ที่เป็น gen ใหม่ตัวเนี้ยมาเป็นในซีรีส์ หนึ่งหนึ่งสี่แปด นะครับ ซึ่งซีรีส์คนละซีรีส์กัน อันนี้เราต้องแยกจากกันเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นพี่กับน้องนะครับ รหัสข้างหน้าอาจจะเหมือนกัน หนึ่งแปด ขึ้นต้นด้วย หนึ่งแปด เหมือนกัน แต่มาในคนละ gen คนละซีรีส์กันนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมพามาดูดีกว่าว่าระหว่าง หนึ่งแปดศูนย์ กับ หนึ่งแปดสอง ความต่างหน้าตาแล้วก็พิกัดของเขาเนี่ยมันจะต่างกันยังไงบ้าง เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ เดี๋ยวแกะกล่องออกมาก่อนครับผมพามาชมรูปโฉมกันนะครับ ระหว่าง หนึ่งแปดสอง กับ หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ที่หลายๆคนว่าตัว หนึ่งแปดสอง เนี่ยจะเป็นรุ่นเดียวกับ หนึ่งแปดศูนย์ พัฒนาขึ้นมากลายเป็น หนึ่งแปดสอง แต่จริงๆแล้วอย่างที่ผมว่านะครับ เมื่อกี้อ่าจริงๆไม่ใช่นะครับ คนละซีรีส์กันเลย คนละ gen กัน โอเค พามาดูหน้าตาอ่าในส่วนของ หนึ่งแปดศูนย์ กับ หนึ่งแปดสอง จริงๆแล้วทั้งคู่เนี่ยไม่ได้อยู่ในพิกัดเดียวกันนะครับ ถ้าเปรียบเทียบจริงๆตัว หนึ่งแปดศูนย์ เนี่ยถ้าพิกัดของเขาก็คือ สอง แรงม้าเนาะ แต่ว่าในส่วนของตัวอ่าหนึ่งแปดสอง เนี่ยพิกัดของเขาจะอยู่ที่ สองจุดสอง แรง ถ้าเทียบ สองจุดสอง แรงเราต้องไปเทียบกับหัว สอง อย่างเช่นอ่า STIHL MS สองหนึ่งศูนย์ นะครับ พิกัดเดียวกันเพราะว่าได้มา สองจุดสอง แรงม้าเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างระหว่าง สอง ตัวเนี่ยหนึ่งแปดศูนย์ กับ หนึ่งแปดสอง หน้าตานี้ต่างกันชัดเจนเลยนะครับ ผมพามาหมุนดูให้ดูกัน ที่หนึ่งแปดศูนย์ กับ หนึ่งแปดสอง เนาะ ดูนะครับระบบของเขาหน้าตาเขาเขาเริ่มต้นอันดับแรกคือหน้าตาเขาก่อน ต่างกันชัดเจนเนาะ นี่ แล้วแต่ความชอบเลยเล่นได้ทั้งคู่ผมบอกก่อน ตัวนี้ประหยัดราคาประหยัดกว่า แต่ว่าตัวนี้ราคาขึ้นมาสูงกว่า แต่ด้วยออปชันที่เขาให้มาก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ โอเค อันดับแรกมาดูกันก่อน ในส่วนของตัวที่เห็นชัดๆจากภายนอกเนาะ ในส่วนของ หนึ่งแปดศูนย์น่ะสังเกตดูฝาถังน้ำมันเขาจะเป็นเกลียวหมุนนะครับ แต่ว่าในส่วนของ หนึ่งแปดสอง ฝาถังน้ำมันเขาทั้งน้ำมันเลี้ยงโซ่และน้ำมันเชื้อเพลิงของเขาอ่ะเขาจะเป็นสลักล็อก เหมือนในซีรีส์สองเหมือนหัวสองพวกสองหนึ่งศูนย์ไปจนถึงสองห้าศูนย์ก็จะเป็นฝาถังน้ำมันลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ตัว หนึ่งแปดศูนย์เขาจะเป็นฝาหมุน โอเคเนาะระบบสตาร์ทตัวฝาโฉมด้านข้าง shape ด้านข้างก็จะต่างกันชัดเจนนะครับ ในส่วนของตัวนี้ หลังคา ลักษณะ shape หลังคาก็ต่างกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวต่อมา ดูภายนอกกันก่อน ในส่วนของระบบสวิตช์จริงๆแล้วระบบสวิตช์เขาก็จะมีอยู่สี่ step เช่นกันนะครับ ด้านบนสุดดับเครื่องแล้วก็ใช้งานอันตำแหน่งที่สอง แล้วก็ตำแหน่งที่สามถัดมาก็ตำแหน่งเร่งค้างหรือกึ่ง choke นะครับ แล้วตำแหน่งล่างสุดก็คือตำแหน่ง choke ทั้งสองตัวมี step การสตาร์ทเหมือนกัน แต่ว่าในส่วนของตัวถ้าเป็น gen ใหม่อย่าง หนึ่งแปดสอง เนี่ยสวิตช์เขาจะเป็นระบบที่เขาทำมากับรุ่นใหม่ของ STIHL นะครับเขาเรียกว่า ดันเวลาเราดันดับเครื่องไปด้านบนเนี่ยแล้วเราปล่อยมือสวิตช์เขาจะเด้งกลับมาตัว I ทันที ก็คือพร้อมใช้งานสตาร์ทครั้งต่อไปได้เลย แต่ถ้าเป็น หนึ่งแปดศูนย์ เวลาเราสับสวิตช์ดับเครื่องเขาก็จะอยู่ในตำแหน่งดับเครื่องนะครับสตาร์ทให้ตายยังไงก็ไม่ติดเนาะ <laughs> ตำแหน่งนี้โอเค ก็มีแค่ตัวนี้ครับที่ต่างกัน แล้วก็ในส่วนของตัว อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบอีก อาจจะถกเถียงกันนิดนึงในส่วนของตัวเสา เสายึดบาร์ของ หนึ่งแปดศูนย์ ทำมามีสองต้น สองต้นอ่าน็อตจับบาร์มีสองตัวนะครับน็อตตัวเมีย แต่ gen ใหม่ของ STIHL เขาทำมาน็อต อ่าน็อตล็อก บาร์ตัวนี้จะมีตัวเดียวนะครับ ข้อแรกอาจจะ เอ่อ รวดเร็วในการขัน แต่ว่าถามว่าข้างใน เดี๋ยวผมถอดมาดูก่อน ให้ดูก่อน ภายในเขาในส่วนของตัว สังเกตดูตัว อย่างของตัวหนึ่งแปดศูนย์ เขามีเสาสองต้น นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเสาที่ว่ายึดยึดตัวเมียเนี่ยแค่ต้นเดียว แต่ข้างหลังของเขาเขาก็จะมีตุ่มขึ้นมาคล้ายๆ กับเป็นตัวประคองในส่วนของตัวบาร์อีกหนึ่งต้นคล้ายๆกับเสาสองต้น แต่มีตัวจับ น็อตตัวเมียยึดบาร์ที่ใช้ยึดบาร์เนี่ยแค่หนึ่งตัว ฝา ออกแบบมาคนละรูปแบบกัน ตัวนี้เรียวเล็กแล้วก็มีดูจะมีมิติมากกว่าตัวยุคเก่านิดหน่อย แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็แล้วแต่คนชอบ แล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้ STIHL สังเกตดูถ้า gen เดิมๆนะครับโลโก้ STIHL เขาจะเป็นสกรีนสีดำเนาะ STIHL แล้วก็คำว่า STIHL เนี่ยจะเป็นสีดำแต่ถ้าเป็น gen ใหม่เนี่ยเขาจะเป็นโลโก้ STIHL คำว่า STIHL เนี่ยจะเป็นออกสีส้มนะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง เช่นกันตัวโลโก้ไอ ตัวเพจที่ติดกับเครื่อง นี่นะครับ สังเกตดู gen เดิมเขาก็จะเป็นอ่าเพจสีส้มเนาะแล้วก็ตัวหนังสือ STIHL เป็นสีดำถ้าเป็นยุคใหม่เนี่ยเพจสีส้มเหมือนเดิม ตัวหนังสือ STIHL แล้วก็รุ่นจะเป็นสีขาว ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง <laughs> สวยคนละแบบพูดอย่างนั้นดีกว่า เดี๋ยวผมขอมาแกะให้ดูในส่วนของภายในขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมเดี๋ยวว่ามาว่ากันต่อนะครับกับเอ่อเดี๋ยวผมลองถอดหลังคาให้ดูระหว่างสองตัวเนี่ยตัว เอ่อหนึ่งแปดศูนย์เนี่ยตัวนี้ข้อดีของเขาเวลาถอดหลังคาข้างหลังโฉมเอ่อในซีรีส์ของหนึ่งแปดศูนย์จะง่ายนะครับเรามีสลักล็อกแค่ตัวเดียวแล้วก็ยกขึ้นเอาออกได้เลยแต่สำหรับในส่วนของตัว ตัวซีรีส์ใหม่ ตัวเจนใหม่ของ หนึ่งแปดสอง เนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัว อ่า นี่นะครับ หลังคาเขาจะมีน็อตยึดสามจุดเนาะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม สามจุดจะเป็นน็อตยึดหลังคานะครับ เวลาเราจะถอดเราต้องใช้บล็อกนะครับ หมุน หมุนออกสามจุด ซึ่งถามว่า เอ่อ มันก็จะยุ่งยาก เอ่อ ยุ่งยากกว่าใน กว่าในส่วนของตัว หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ เวลาเอาออก ข้อเสียก็คือใช้เวลาในการเอาออกนานนิดนึง ถอดหลังคาเนาะ แต่ว่าข้อดีของเขาระยะยาวก็คือในส่วนของการมีน็อตยึดสามจุดเนี่ย เวลาเราใช้ไปในส่วนของตัวเวลาระยะยาว ก็คือเขาเรียกว่าอะไร หลังคา หลังคาเขาอะ คือมัน มัน มันปิดสนิทมีตัวยึดสามตัวข้อดีมันก็คือเวลาระยะยาวเราใช้ไประยะยาวเนี่ยมันจะไม่ค่อยกระพือนะครับ แต่ว่าถ้าหนึ่งแปดศูนย์เนี่ยมีตัวสลักล็อกแค่ตัวเดียว ตัวสลักล็อก จุกตัวเนี้ย ถ้ากรณีใช้ไปนานๆก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะสึกหรอ สึกหรอ พอสึกหรอเสร็จปั๊บเวลาเราสตาร์ทเครื่องใช้งานเนี่ยมันก็จะมีการอาการลักษณะของการกระพือ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็อาจจะสึกหรอเนาะ ตัวเขี้ยวตัวที่ไปคล้องกับตัวแข้งเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะมีการกระพือเห็นหลายๆเครื่องถ้าใช้มันนานๆก็ มันมันเป็นเรื่องปกติเนาะ มันมีการเสียดสีตลอด มันถ้าสมมุติมันหลวมนิดนึงคราวนี้มันจะสึกหรอเร็วขึ้น แต่ว่าข้อดีของตัวเจนใหม่ก็คือเป็นน็อตยึด พอน็อตยึดอะตัวเนี้ย มันแน่น และมันล็อกได้ดี แต่ข้อเสียก็คือการแกะตอนถอดแต่ใช้เวลานาน โอเค เรามาว่ากันต่อในส่วนของตัว อ่า ระบบการสะเทือน ถ้าเป็นเจนใหม่ตัว หนึ่งแปดสอง ข้อดีของตัวนี้ก็คือระบบการสะเทือนที่ได้มาเป็นสปริงนะครับ สปริงกันสะเทือนเนาะ นี่ นี่มาเป็นสปริง ได้ความนุ่มนวลนะครับ ข้อดีก็คือได้ความนุ่มนวล แต่ว่าในส่วนของตัว หนึ่งแปดศูนย์ อ่า original ของเขา เขาจะมาเป็นในส่วนของลูกยางกันสะเทือน นี่ แล้วแต่ความชอบนะ อันนี้เป็นลูกยางกันสะเทือนนะครับ ตรงนี้ เป็นลูกยางทั้งเครื่อง สามจุด ครับผม แต่ว่าตัว หนึ่งแปดสอง ได้มาเป็นระบบสปริง อ๋อ เมื่อกี้ผมลืมบอกไป ถ้าอย่าง หนึ่งแปดสอง ที่ว่าตัวนี้ได้ฟันฉลามติดมาจากโรงงานเลยนะครับ ของแท้ เนาะ แต่ว่าในส่วนของ หนึ่งแปดศูนย์ ถ้า หนึ่งแปดศูนย์ เนี่ย จะไม่มีฟันฉลามนะครับ ถ้าเป็นเจนเดิมเนี่ย ถ้าจะมีฟันฉลามมาจากโรงงานก็จะเป็นในส่วนของเริ่มต้นตัว สองสามศูนย์ เนาะ ที่มีฟันฉลาม แล้วก็ในส่วนของตัวที่ เอ่อ ระบบ ที่ให้มาแต่ตัวนี้จริงๆแล้ว Data Port ตัวเนี้ย จริงๆ ถ้าสมมุติต่างประเทศเขามีอุปกรณ์เขามีโปรแกรมเขาเขาสามารถเสียบเช็ค อ่า เขาเรียกว่าเหมือนเหมือนรถนะครับ เช็คระยะ ระยะ เขาเรียกว่าเช็คระยะ ก็คือเวลาการใช้งานของเครื่องได้ แต่ว่าบ้านเราไม่มีนะครับ ทุกวันนี้ไม่มี เพราะว่าตัวนั้น ค่อนข้างจะค่าใช้จ่ายเยอะแต่จริงๆเราไม่ไม่ได้ใช้อยู่แล้วตัวนี้ไม่ต้องไปซีเรียสมันแต่ที่ผมชอบก็คือระบบตัวกรองอากาศ กรองอากาศของตัวหนึ่งแปดสองเนี่ยสังเกตดูตัวนี้ฝาปิดได้ แน่นสนิทเวลาจะเอาออก นี่ง้างออกโอ้ย ตกอีกแล้ว <coughs> ขอโทษที นี่นะครับตัวกล่องกรองอากาศของเขาแต่ว่าถ้าเป็นหนึ่งแปดศูนย์ก็ตามที่เราเคยใช้งานจะเป็นแผ่นกรอง ข้อดีก็ยกออกง่าย แต่ว่าถ้า ถ้าตัวนี้นี่ ยกออกทำความสะอาดเนาะแต่ตัวนี้ข้อข้อดีก็คือเขาตัวกรองเขา ใหญ่นะครับหนาก็คือการกรองอากาศเนี่ยจะเหนือกว่าตัวหนึ่งแปดศูนย์เจนเดิมแน่นอนแต่ด้านราคาตัวนี้ก็จะสูงกว่านะครับแล้วก็ <coughs> เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัวเอ่อเป็นคาร์บูเรเตอร์เสื้อสูบแล้วก็ท่อลมอีกคร่าวๆก่อนนิดนึง ขอเวลาสักครู่นะครับ ครับผมเดี๋ยวมาว่ากันต่อในส่วนของตัวเสื้อสูบเอ่อท่อลมและคาบูเอาอีกสามรายการก็พอเนาะเพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอ่า original ตัวหนึ่งแปดศูนย์นี่นะครับเสื้อสูบแท้ของเขาลักษณะจะเป็นแบบนี้ อันนี้ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกดูในครีบก็จะมีอ่า โลโก้ของ STIHL อยู่ในครีบนะครับตัวนี้ของแท้เนาะงานแท้ ครับผมในส่วนของอ่าสังเกตดูตัวนี้จะสูงกว่าตัวอ่าหนึ่งแปดสองนะครับถ้าหนึ่งแปดสองจะเป็นหน้าตาออกมาลักษณะนี้หน้าแป้นตัวนี้อ่าตัวท่อลมไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ของอ่าเขาเรียกว่า ตัว เอ็ม เอส หนึ่งแปดสองเนี่ยมันจะมาในระบบ Two Mix นะครับตัวนี้หน้าแปลนของเขาสังเกตดูออกแบบมา อย่างโหด เนี่ยครับดู port ข้างในของเขา อันนี้ก็ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายๆคนห่วงว่าถ้าซื้อในส่วนของหนึ่งแปดสองมันเป็นตัวใหม่บ้านเราจะไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วลูกค้าของที่ร้านเราไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อะไหล่ในส่วนของหนึ่งแปดสองเรามีทุกชิ้นนะครับตัวนี้ตอนนี้เรามีไว้คอยบริการทุกชิ้นสำหรับเครื่องที่ออกจากร้านเราไม่ต้องเป็นห่วงเรามีแน่นอน อ่าในส่วนของตัวท่อลมท่อลมของตัวหนึ่งแปดศูนย์ก็จะเป็นท่อลมแบบยางนะครับตัวนี้ แต่ว่าในส่วนของตัวหนึ่งแปดสองที่ให้มาท่อลมเขาจะเป็นพลาสติกนะครับหนาตึบเลย อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีแตกแน่นอน นี่นะครับหนา หนาจริงอันนี้ น้ำหนักเยอะด้วยนะหนักด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวอีกอันนึงในส่วนของคาร์บูเรเตอร์คาร์บูเรเตอร์ของ เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ Original ก็จะรู้กันเนาะว่าตัวเนี้ยไม่สามารถจูนได้นะครับมันจะมีเพียงในส่วนของตัวอ่าตัวตั้งรอบตั้งรอบเดินเบาแค่ตำแหน่งเดียวตัวเดียวนะครับไม่สามารถตั้งน้ำมันตั้งอากาศได้เนาะในส่วนของตัวนี้จะเป็นคาบูแบบอัตโนมัตินะครับก็สามารถ STIHL แท้นะครับตัวนี้ ของตัวหนึ่งแปดศูนย์ผ่านไปแล้วก็ในส่วนของตัวอ่าคาร์บูเรเตอร์ เอ็ม เอส หนึ่งแปดสอง ลูกใหญ่เบิ่มเลย หน้าตาอย่างโหดเหมือนกระบอกปืนใหญ่ ครับผมโอเค ตัวนี้ก็สามารถตัวนี้จริงๆแล้วคาบูของเขาเนี่ยสามารถจูนได้นะครับ มีสามารถจูนน้ำมันจูนอากาศได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่มีสามจุดจูนน้ำมันจู จูนน้ำมันจูนอากาศ แล้วก็มีตั้งรอบ เดินเบา แต่จริงๆแล้วคาบูของ STIHL นะครับทุกรุ่น เวลาเซตค่ามาจากโรงงานผมว่ามันเสถียรและมันโอเคใช้งานได้จริงอยู่แล้ว ไม่ควรไปจูนเล่นๆนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนกับเลื่อยยนต์ทั่วไปที่ว่าอัดเข้าสุดราคายออกรอบครึ่งจะไม่ได้ลักษณะนั้นนะครับ ยิ่ง บางคนหมุนมากเท่าไหร่ จริงๆมันหมุนได้เยอะมากนะครับ หาจุดเดิมไม่เจอนี่ลำบากเลย ต้องหาหาพิกัดตั้ง ต้องพยายามสตาร์ทให้ติดอีกทีหนึ่งอันนี้ก็งานแท้ของ STIHL นะครับ STIHL แท้ อันนี้ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ คาร์บูเรเตอร์ซาม่า โอเคครับ ก็คลิปนี้จริงๆก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะฝากไว้ อ่าก็ให้เพื่อนๆลองตัดสินใจสนใจรุ่นไหนชอบตัวไหนราคาตัวไหนโดนตัวไหนใช่ระบบที่ได้มาตามใจชอบได้เลย STIHL ทุกรุ่นต้องบอกก่อนว่าแบรนด์นี้คือมั่นใจในคุณภาพและมาตรฐาน ตัดได้ทั้งวันร้อนไม่มีดับแน่นอนแถมไม่พอประหยัดน้ำมันอีกด้วยซ้ำลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการทำงานของเราลงเพิ่มกำไรนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ